สวัสดีมิตรรักแฟน Jujutsu Kaisen Phantom Parade ทุกท่านนะครับผมวันนี้นะ อัปเดตใหญ่ของทางตัวเกมนะก็คืออ่ามันเอาจริงอ่ะมันมีค่อนข้างหลายหัวข้อนะไม่ว่าจะเป็นทางด้านของตัวละครใหม่อย่างทางของอ่าโกโจเขียวเข้าแล้วก็ทางด้านของยูจิ rerun แล้วก็เป็นทางด้านของพวกตัวละครน่าจะเขาเรียกว่าตัวละครเฟสสองแล้วกันนะเข้าทางด้านของตู้ปกติอ่ะเข้าทางตู้ปกติเดี๋ยววันนี้เราจะมาทำการสุ่มทั้งอ่าโจเขียวแล้วก็ตู้ปกติด้วยถ้าโจเขียวมันแบบไม่ไม่กินงบเกินไปนะอ่ะเราจะมาสุ่มอันนี้ต่อจะได้ทำเป็นแบบคลิปเดียวกันเลยแล้วก็เอ่อเป็นสุ่มฟรีรายวันนะอันนี้กิจกรรมสี่สิบวันแต่ว่ามันน่าจะได้แค่สิบวันนะก็คือมันสุ่มได้แค่ร้อยครั้งประมาณนี้แล้วก็เอ่อหอคอยใหม่เข้าอีกยี่สิบชั้นแล้วก็มีเนื้อเรื่องหลักใหม่เข้าอีกแล้วก็มีอีกค่อนข้างเยอะเออเอาเอาเป็นว่ามันอีกค่อนข้างเยอะก็น่าจะไปลองอ่าดูดูกันเองแล้วกันนี้อ่ะโอเคก็ ก่อนที่จะไปชมเนื้อหานะก็ต้องบอกก่อนเลยว่าจังหวัดที่ผมอยู่เนี่ยที่ผมอาศัยอยู่ตอนนี้นะที่อัดคลิปอยู่เนี่ยปัจจุบันเนี่ยคือจังหวัดสระแก้วและคือมันเป็นอำเภอที่ติดกับชายแดนนะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าหายไปนานๆนะก็นั่นแหละไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องอะไรมากนะ <laughs> ถ้าหายไปนานก็ไม่ต้องอะไรมากโอเคมาเดี๋ยวเรามาเริ่มสุ่มตั้งแต่ทางด้านของโจเขียวก่อนเลยนะเกณฑ์รักกันนะเป็นอันนี้โอเคก็คืออันเนี้ย quest ยังไม่ได้ทำแล้วก็ตั๋วอะไรเนี่ยยังไม่ทำเอาจริงเนี่ยเรายังไม่ต้องรีบสุ่มก็ได้นะใครที่แบบว่าเอ่อเป็นสายชิวอ่ะยังไม่ต้องรีบสุ่มเพราะว่ากิจกรรมเนี่ยอยู่สี่สิบวันแม่งอยู่แบบเดือนครึ่งอ่ะ อยู่โคตรนานนะเดือนครึ่งแล้วผมคิดว่าอีกสองตัวละครเนี่ยโชโกะเขียวกับนานามิแดงเนี่ยมันน่าจะหมดพร้อมกับโกโจนั่นแหละก็คือไอ้สองอีกสองตัวที่เข้ามามันน่าจะเวลาเนี่ยมันน่าจะถดถอยไปสมมติเข้ามาเจ็ดวันหลังกิจกรรมนี้ก็จะเหลือแค่ประมาณสามสิบกว่าวันอีกตัวหนึ่งเข้ามาหลังจากเจ็ดวันปุ๊บก็จะเหลือแค่ประมาณยี่สิบกว่าวันประมาณนี้น่าจะเหมือนกับทางเอ่อ โจเหลืองเกโทแล้วก็โทจิเออประมาณนั้นเพราะผมจำได้ว่าไอ้สามตัวนั้นอ่ะมันก็มาทำนองนี้มาแบบเนี้ยเลยเป๊ะๆเลยก็เลยแบบคิดว่ากิจกรรมเนี้ยก็น่าจะเหมือนกันน่าจะหมดพร้อมๆกันสามตัวนี้อ่ะโอเคมาเดี๋ยวเรามาทำการเริ่มสุ่มก่อนเริ่มจากครั้งแรกฟรีก่อน อ่าก็คืออันเนี้ยยังไงก็ได้ชัวร์ๆอยู่แล้วนะหนึ่งตัว แล้วก็เดี๋ยวเราต้องมารอลุ้นอีกทีนึงว่าเราจะได้ซ้ำหรือเปล่าเดี๋ยวคลิปเนี้ยเอาให้ได้สักหนึ่งตัวก่อนแล้วก็ หลังจากนี้ก็จะทำการเติมมันจะมีแพ็คตั๋วเติมอยู่แล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึงอะแพ็คตั๋วเติมเนี่ยก็จะเอาไว้เรื่อยเพราะว่าตัวละครมันก็ค่อนข้างเก่งอาจจะเอามากกว่าหนึ่งอ่าอาจจะเอามากกว่าขัดหนึ่งประมาณนี้อยู่ที่ดวงแล้วกันเพราะระยะเวลากิจกรรมเหลือเยอะแต่ว่าวันนี้เอาให้มันได้ครบอันนี้ก่อนมาแล้วก็เดี๋ยวขอสุ่มอันนี้ก่อนเป็นสุ่มไม่ครบสิบครั้งก็เดี๋ยวนะอันนี้มันโอเคมีค่าเท่ากันอ่ะขอสุ่มครั้งละหนึ่ง เก้าครั้งให้มันครบสิบครั้งก่อนแล้วก็เดี๋ยวเราไปลั่นครั้งละสิบโอเคนี่ขอกดรัวๆเลยแล้วกัน กดรัวๆกดรัวๆโป๊ะ เอาจริงอยากได้ก่อนการันตีอ่ะไม่อยากได้การันตีเพราะว่าเดี๋ยวตู้อื่นอีกมันน่าจะค่อนข้างยับถ้าเราได้การันตีตัวนี้นะ ก็เพชรมีอยู่แค่ห้าหมื่นแปดกว่ากิจกรรมจะหมดอะไรเนี่ยก็น่าจะได้ค่อนข้างเยอะอยู่แหละ อ่ะ โอ้ โอ้ โป๊ะ เจ็ดไป โป๊ะเข้าไปมาน่าจะเป็นครั้งที่สิบ สิบยังสิบหรือเก้าวะเนี่ย โอเคสิบละมาสู่มันนี้ต่อ จัดไป จัดไปจัดไปอันนี้ขออนุญาตดูนะ ถ้ามีลุงก็ ดูถ้าไม่มีลุงแล้วกด skip ปกติของเรา แล้วก็เดี๋ยวเราไปสุ่มอันนี้เสร็จอะร้อยห้าสิบครั้งพอแล้วก็เดี๋ยว ยัดของเพิ่มขึ้นแล้วก็เดี๋ยวเราไปสุ่มตู้ปกติอีก สี่ห้าร้อยใบอะตู้ปกติ โอเคอันนี้ไม่มีอะไร ตู้ปกติตั๋วตอนนี้มีอยู่ประมาณเกือบห้าร้อยนะแล้วก็เดี๋ยวเราสุ่มแล้วก็ย่อยของเนี่ยก็น่าจะได้อีกเป็นห้าร้อยใบแหละวันนี้คือแบบสุ่มยาวๆนะเพราะว่าเดี๋ยวผมจะทำเกโท โทจิแล้วก็โกโจเหลืองเนี่ยของ phase เก่าเนี่ยให้ครบแล้วก็ตัวละคร phase เก่าอ่ะผมขาดอยู่แค่ประมาณสาม สามตัว เอาจริง phase เก่าอ่ะขาดแค่สองตัวนะแล้วก็มี phase ก่อนหน้านั้นอ่ะเป็นทางด้านของคาโมะอ่ะคาโมะก็ยังขาดอยู่เท่ากับว่าตอนเนี้ยถ้านับรวมตู้ปกตินะผมจะขาดตัวละครอยู่สามตัว ก็เดี๋ยวจะสุ่มให้ครบแล้วก็เดี๋ยวจะทำดาวไอ้พวกนั้นด้วยเพราะว่าของอัพแรกในร้านค้าผมมีค่อนข้างเยอะนะที่จะทำดาวตัวละครได้ แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่อยากทำคือโนบาระแดงนะเพราะว่าโนบาระแดงเนี่ยผมอัดเอ่อ special skill อะไปครบแล้วเหลือแต่อัพดาวให้มันตันนะ ไปไป มาเหยียบหน้าเข้าไปทีนึง เอ้ยเอาว่ะใส่เวทแบ็กแฟต สักตัวเถอะ เอ เอส อาร์ อันนี้ เอ เอส อาร์ เราน่าจะยังไม่ได้ออกเลยนะสักตัวป่ะเนี่ยโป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  โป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  ได้เมม เมมเก่าเมมใหม่โอเคเมมใหม่ อ่ะก็ยังถือว่ายังดีได้เมมมาหนึ่ง มาไปต่อผมเห็นบางคนเขาดวงดีๆอ่ะสิบโลเขาก็ได้สองตัวเลยนะ เปิดสิบโลได้สองตัวคือแบบดวงทำจากอะไรวะผมยังไม่เคยได้อย่างนั้นเลยนะแบบสิบโลได้สองตัวอย่างมากก็แบบโลนึง ถ้าถ้าผมจำไม่ผิดนะ ไอ ดี ผมอ่ะหนึ่งโลสองโลสามโลอ่ะผมน่าจะเคยได้ครบทุกอันละอ่ะเมื่อกี้น่าจะเป็นเมมนะเมมกดข้ามเลยแล้วกันต่อให้เป็นเมมใหม่ก็ช่างมัน อันนี้มาโคตรเยอะนะ เพราะเมมใหม่เราได้มาแล้ว เหลือแต่ตัวละครอย่างเดียวนะ มาแล้วก็อย่างหนึ่งคือ cutscene โกโจที่อยู่บนตึกอ่ะเคยแค่ครั้งเดียวเอง อ่า โอ้เขาให้ โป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  โขเกลือ โอเคไปต่อไอ้เหี้ยครึ่งทางแล้วอ่ะ เพราะต้องสุ่มแค่สี่ร้อยห้าสิบเนาะเอ้ยสุ่มแค่ร้อยห้าสิบแล้วก็เดี๋ยวเรายัดของไปอีกหนึ่งร้อยอันยัดตั๋วหนึ่งร้อยอันก็ครบละ มามามา มามามาหน่อยเอาจริงตัวละครยังไม่ออกเลยนะ เอ เอส อาร์ สักตัว โอเคเกลือชิบหาย <laughs> เกลือแบบเกลือยับยับ อ่ามามา นี่ เอ้ยใส่เวทแบ็กแฟต เอ เอส ไอใส่เวทแบ็กแฟตนี่น่าจะได้ เอส เอส อาร์ หนึ่งอันเนาะแต่ว่าจะได้เมมหรือว่านั้นน่ะต้องรอลุ้นอีกทีหนึ่ง เฮ้ยเฮ้ยตัวละครเหมือนจะเป็นตัวละครสองตัวนะ อ่ามารอลุ้นเอาตัวละครสองตัว โป๊ะ โป๊ะ ไม่น่าจะใช่นะ โอ้เมกุมิไอ้เหี้ยมาซ้ำจนแบบ อัพขัดสิบอะ <laughs> เมกุมินี่ประมาณขัดสิบได้อะ เออ อาบไน ฉันขอโทษนะ แล้วอะไรอีกไม่รู้จำไม่ได้ <laughs> โอเคถือว่าไม่เจ็บมากอันนี้ประมาณ แปดสิบป่ะประมาณแปดสิบโลได้นะ ประมาณแปดสิบโลได้นะนี้ แปดสิบหรือเก้าสิบโลวะ อ่ะถือว่าไม่เจ็บร่างปลุกพลังโอเค ไม่เจ็บอันนี้ถือว่าไม่เจ็บมากอ่ะ ขออนุญาตกดข้ามเลยละกันเอ่อมันนับเป็นแปดสิบหรือเก้าสิบวะเนี่ย เก้าสิบอ่ะเก้าสิบโลได้ตอนนี้เพชรเหลืออยู่สามหมื่นกว่านะอ่ะก็ยังพอได้ลุ้นอีกสองตัวละครถัดไปนะแล้วก็เอาจริงโกโจเนี่ยเดี๋ยวยังไงก็ต้องสุ่มให้มันครบแล้วก็ อ่ายัดชาร์จพลังอยู่ดีนะกิจกรรมเหลืออีกสี่สิบวันอ่ะยังไงมันก็ได้อยู่แล้วนะผมจะสุ่มวันละครั้งอ่ะไปเรื่อยๆแล้วก็รอวันสุดท้ายเราค่อยกดชาร์จพลังไปก็ถือว่าครบต่ำๆได้ขันหนึ่งแน่นอนแต่ว่าจะได้เล่นตอนไหนก็ว่ากันอีกทีนึงแล้วกันนี้อ่ะโอเค อ่ะอันนั้นถือว่าจบแล้วตัดไปถัดไปเอาจริงเนี่ยตู้อ่ะมันจะมีอีเวนต์อันเนี้ยที่ เอ่อ สามพัน เพชรเติมเนี่ยการันตีเมม เอ เอส อาร์ อันนี้คือเมม เอ เอส อาร์ ของเฟสใหม่ด้วยนะ มันจะมีเมม เอ เอส อาร์ ของเฟสใหม่ด้วยเนี่ยแล้วก็อันนี้เป็นตัวละคร เอ เอส อาร์ ก็เป็นของอันเนี้ยน่าจะไม่แน่ใจว่ามันมีทุกตัวในเกมหรือเปล่านะที่ไม่ใช่ตัวละคร limited นะเพราะว่าอันเนี้ยมันจะมีทางด้านของเอ่อ มุตะเมกามารุเนี่ยแล้วก็มีเมอยู่ในตู้นี้ด้วยนะแต่ว่า rate ออกก็เท่ากับตัวละครอื่นนะเนี่ยสองจุดไอศูนย์จุดกว่าๆเนี่ยศูนย์จุดสองเนี่ยเนี่ยเท่ากันแล้วก็เอ่อมันอยู่นี่เมเมศูนย์จุดสองแล้วก็มุตะมุตะเนี่ยศูนย์จุดสองเหมือนกันประมาณนี้ก็ สามพัน เพชรเอาจริงเนี่ยมันก็มันการันตีหนึ่งตัวแต่ว่าผมคิดว่า rate มันก็ค่อนข้างย่ำแย่อยู่นะใครมีอยู่แล้วเนี่ยก็ไม่ต้องส่วนตัวเนี่ยเมเมผมยังไม่มีแต่ว่ามันก็ไม่ใช่ตัวละคร limited เลยเนาะน่าจะเข้าอันเนี้ยใครที่รู้ฝากคอมเมนต์บอกหน่อยว่าเมเมเนี่ยเข้าตู้ปกติหรือเปล่าในอนาคตนะก็คือมันเป็นตัวละครธรรมดาถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะมันไม่ใช่ตัวละคร limited ก็ คิดว่ามีโอกาสเข้าตู้ธรรมดาก็รอไปในอนาคตแล้วกันถ้าไม่เข้าก็ไม่เป็นไรเพราะว่าตัวละครสีแดงผมว่าผมใช้โทจิกับยูตะก็น่าจะเหลือๆแล้วนี่อ่ะโอเค มาเดี๋ยวเรามาสุ่มนี้ต่อ สี่ร้อยแปดสิบหก ใบน่าจะได้เยอะๆกว่านี้นะก็อันนี้ไม่ขอดูแล้วกันนะเราจะกด skip เลยเพราะว่ามันเสียเวลา โอ้ เพราะว่าถ้าดูหมดเนี่ยสี่ร้อยกว่าใบเนี่ยคลิปครึ่งชั่วโมงแน่เลย อ่ะ อ่าเมมนี้มีแล้วเอ่อผมถ้าผมจำไม่ผิดนะตอนเนี้ยผมขาดอยู่สามตัวละครที่สามารถหาในตู้นี้ได้ก็คือเป็น เอ่อ มากิ เป็นมากิเขียวตัวที่อยู่ในตู้มั้ง แล้วก็เป็นทางด้านของนานามิเขียวหรือนานามิฟ้าตัวใหม่สักอย่างเนี่ย แล้วก็เป็นทางด้านของ เอ่อ คาโมะ คาโมะโนริโทชิ เอ้คาโมะอ่ะ เออ ขาด คาโมะ เอ้ย เกโท แจ๋ว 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 พอนี้เดี๋ยวเราต้องทำขัดห้าอยู่แล้ว อ่ะ เป็นขัดสามเรียบร้อย ตู้เนี่ยตัวละครขาดสามตัว แต่ว่าเมมอ่ะผมจำไม่ได้ว่าผมขาดกี่อันนะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาสุ่มเรื่อยๆกัน แล้วก็เนี่ยเดี๋ยวทำตัวละครให้เป็นขาดห้านะพวกนี้
残業は嫌いだ。
อันนี้น่าจะเป็นนานามินะ อ่ะ ตัวนี้ขาดห้าไปแล้วไม่เป็นไร เศษเหลือๆค่อยเอาไปย่อย อ่ามา โอ้ ตอนนี้เน้นเป็นตัวละครที่ขาดนะสามตัว แล้วก็เป็นโทจิ เอ่อ เกโท แล้วก็โกโจเหลือง แค่นี้ อ่ะ เอ๊ะ ตัว เออ น่าจะเป็นตัวเนี้ยที่ยังไม่มี โอเค ได้มาหนึ่งตัว นานามิฟ้าปะ ฟ้าหรือเขียววะ ฟ้า อ่ะ โอเค เท่ากับว่าตอนนี้เราขาดสองตัวนะ คาโมะ เอ่อ คาโมะกับ คาโมะกับไอ้นั่นอะ ลืมอีกแล้ว ชื่ออะไรวะ อันนี้น่าเป็นเมงูมินั่นไง เหมือนเดิมเป๊ะๆไอ้ อ่า เคิร์สเทคนิคเมื่อกี้นี้ มาจนไม่รู้จะมายังไงแล้วนะ อันนี้ทากาดะโทโดนะ โทโด อันนี้ไม่แน่ใจว่าตันหรือยังนะ อืม ยังไม่ตัน โอเค ถือว่าให้อภัย ตัวไหนที่ยังไม่ตันเนี่ย แล้วมาเนี่ย ถือว่าให้อภัยได้นะ ไอ้พวกนี้น่าจะมีหมดแล้ว เมม อันนี้มีแล้ว น่าจะขาดห้าหมดแล้วด้วย โอเค เป๊ะๆเลย โป๊ะ อืม อันนี้ อันนี้ยังไม่ขาดห้านะ ถ้าจำไม่ผิด อันเนี้ยเพิ่งได้มาไม่กี่วันก่อนด้วยอันนึง แล้วก็อันนี้คืออันที่สอง อืม ใช่เลย เป๊ะๆ ได้มาขัดหนึ่ง เพราะวันก่อนเพิ่งได้มาอันนึง มา อันนี้ไม่แน่ใจว่าขัดห้ายัง โอเค ไม่ขัด ให้อภัยได้ แล้วก็น่าจะได้การันตีสองอันนะ สองถึงสามอันอะวันเนี้ย ไป ยาวๆ ยาวๆ โป๊ะ จะพี่ โป๊ะ โอเค อันนี้น่าจะได้ขัดห้าพอดีปะ เอ้ย โกโจ อันนี้น่าเป็นโกโจอะไรสักอย่าง โจอะไรสักอย่างไม่รู้ โจฟ้า โห ไอ้ยักษ์ อันนี้ก็ขัดสิบได้อะ <laughs> อ่ะ อันนี้เมื่อกี้ได้อันหนึ่งเนาะจากสามเป็นสี่เป็นห้า อันนี้น่าจะห้าละ แล้วก็โกโจฟ้านี่น่าจะได้ประมาณขัดสิบอะ ผมไม่แน่ใจว่าผมย่อยหินมันไปหมดยังนะไอ้พวกตัวละครเนี่ย เอ อาร์ ผมจำไม่ได้ว่าผมย่อยไปหมดยัง เดี๋ยวค่อยไปดูอีกทีหนึ่ง อ่ะ อันนี้น่าจะขัดห้าแล้วมั้ง โอเค ขัดห้าแล้ว ไปต่อ ไปต่อ ตอนนี้เมม เมมใหม่ๆยังไม่มานะ มาแต่เมมเก่าๆอยู่ แล้วก็เมมที่ยังไม่ตัน หรือว่าผมได้เมมใหม่หมดแล้ววะ ผมจำไม่ได้ว่าผมได้เมมใหม่หมดยังนะ เมม เมมที่ยังไม่มีใน ในตู้เนี่ย เกลือๆรัวๆไป เฮ้ย แต่ว่าวันนี้ถือว่าโอเคละ ได้ ได้โกโจในงบแค่เก้าสิบนะ ถือว่าโอเคละ โอ้ โอเค ช่วงเวลาวัยรุ่น โอเค ขาดห้าพอดี มา อันนี้ยูจิอะไรสักอย่าง อันนี้ขัดห้าแล้ว ขัดห้าไปแล้วอันนี้ โอ้ อันนี้ไม่แน่ใจ อ่ะ อันนี้เมมใหม่ อันนี้เมมใหม่ยังไม่มี อันนี้ขัดห้าไปแล้ว โอเค อันนี้เมมใหม่ไม่มี อ่ะ ถือว่าตัวละครกับเมมมาแล้วอย่างละหนึ่ง อันใหม่ ยังไงก็ต้องเปิดเอาตัวละครเก่าๆอยู่ดีอะ อ่ะ เหมือนตัวใหม่เลยว่ะ โอเค ตัวเก่า เฟรน โชโด ขัดห้า โอเค ขัดห้าเรียบร้อย โอ้ ไปต่อ ไปต่อ โอเค อันนี้มีแล้ว แต่ว่าน่าจะยังไม่ขัดห้ามั้ง อืม ขัดห้าพอดี จากสี่เป็นห้า อ่ะ ไปต่อ ไปต่อ โอ้ เกลือ ผมเห็นบางคนเขาดองตั๋วแบบเป็นพันกว่าใบนะ เยอะเกิน ใครวะเนี่ย เซมิเกตหนึ่ง อ๋อ อันนี้น่าจะยังไม่ขัดห้านะ ถ้าจำไม่ผิด อืม เนี่ย โอเค ได้มาขัดห้าพอดี ถือว่าให้อภัยได้ แต่ว่าหลังจากนี้ไม่ต้องมาแล้วนะ แบ่งตัวอื่นบ้าง เอาจริงเอาคาโมมาก็ได้นะ คาโม เอ อาร์ เนี่ยยังไม่มีเลย คาโมกับมากิอ่ะเหลือสองตัว
俺も強くなる。
อืม อันนี้น่าเป็นโกโจหรือเปล่า ไอสตอง ไอสตองเก็ตเนี่ย โอ้โห ไม่ใช่โกโจ เมงมิ มี อันนี้ไม่แน่ใจว่าขัดห้ายัง ขัดห้าแล้ว ไปต่อ ไปต่อ อืม อันนี้น่าจะขัดห้าไปแล้วแหละ อันนี้ เอ อาร์ กลายเป็นลุงปุ๊บ
弱きを助け、強きを。
เหมือนเกตโทเลยว่ะ นั่นไง ได้ยินเสียง แค่ได้ยินเสียงอ่ะ เหมือนเกตโท โอเค ก็ถือว่ามาอยู่ เกตโทถือว่าได้ใช้อยู่นะ อ่ะ เป็นขัดสี่แล้วเรียบร้อย ถือว่าคุ้มอยู่ คุ้มอยู่ ตอนนี้เกตโทขาดตัวเดียว ต่อให้ไม่มายังไงผมก็ไปแลกจากร้านค้ายัดเป็นขัดห้าอยู่ดีนะ เพราะตัวละครมันก็ได้ใช้อยู่อะ ตอนนี้ถือว่ายังได้ใช้อยู่ ยังไงเราต้องอัพให้มันสุดอยู่ดี โอ้โหเหี้ยแม่ง ได้การันตีประมาณสามรอบอะ ดูจากสภาพ น่าจะเกินหกร้อยอยู่แล้ว อันนี้มีห้าร้อยเราเหลืออีกร้อยกว่าใบนะ ยาวๆ โอ้ โอเค ไปต่อ ฉันขอโทษ ใคร ยูจิ ยูจิฟ้าป่ะอันนี้ อันนี้น่าจะยังไม่ตันมั้ง โอเค ไม่ตัน เป็นขัดสี่ ยังไปได้ต่อ โป๊ะเขาให้ อืม จัดไป อืม เกลือ เกลือยับยับ เกลือยับยับ เอ้ย ขออีกสองตัวดี สองตัวที่ยังไม่ได้นะนะ อันนี้น่าจะยังไม่ตันนะ โอเค ได้เป็นขัดสี่ ขอสองตัวละครที่ยังไม่เคยได้ โอ้ ไม่มาเลย มา มา เหลืออีกนิดนึง เหลืออีกนิดนึง มา
残業は嫌い。
อันนี้ก็ นั่นแหละ <laughs> นานามิ จะบอกชื่อพูดลิ้นพันกันพูดไม่ถูก อ่ะ เหลือแค่ยี่สิบ เหลือประมาณยี่สิบสามสิบใบ โป๊ะ โป๊ะ ไปอีก โป๊ะ โอเค น่าจะหมดแล้วปะ อ่ะ หมดแล้ว เดี๋ยวขออนุญาตไปย่อยก่อนนะ สักครู่ สักครู่ เอ่อ ถ้าจำไม่ผิดมันต้องย่อยเมมใช่ไหม อันนี้คือเมมเก่าที่มันตันแล้ว ถ้าผมเข้าใจ เอ๊ะ ใช่ป่าวะ นี่ไง เอ่อ ไม่รู้ปัญหาที่เกี่ยวข้อง อันนี้คือเราสามารถติ๊กอันที่มัน อันนี้แล้วเนาะ อ่ะ อันนี้คืออันที่ตันแล้วมา ไอ อันนี้มันมีแล้วป่าวะ เดี๋ยวผมขอดูก่อนนะ สักครู่หนึ่งนะ เอ่อ มันเป็นเมมกิจกรรมมั้งถ้าผมจำไม่ผิด โอ้อันนี้ผมกดเรียงแบบไหนวะเนี่ย เรียงเวลป่ะ เรียงเลเวล อ๋อ นี่ โอเค อันนี้มีแล้ว ก็แปลถูกแล้วแหละ มา อ่า อันนี้แบบมีตันแล้ว ขออนุญาตย่อยไปก่อน อ่ะ ย่อยอันตันแล้วไปก่อน แล้วก็เดี๋ยวไปสุ่มเพิ่มอีกชิ้นนึงนะ น่าจะได้อีกเป็นร้อยใบอยู่อะ ดูไปเลยช่ำๆ ดูไปช่ำๆ ดูดิมันจะได้หรือเปล่า ขาดอยู่สองตัว ถ้าได้มาครบๆอ่ะมันจะดีมากเลย เพราะว่าถ้ายังไม่ได้ตัวละครมา มันก็แลกร้านค้าไม่ได้นะ มันต้องได้ตัวละครมาก่อนตัวหนึ่งอ่ะ มันถึงจะแลกร้านค้าได้ แต่ว่าพวกตัวละครที่ขาดอ่ะ ผมไม่น่าจะแลกร้านค้านะ ร้านค้าอยู่ไหนวะ อันเนี้ย interface ตรงนี้ก็เปลี่ยนหน่อยนึงนะ ปกติมันต้องไม่ได้แบบเนี้ย มา ร้านค้า ร้านค้า อ่า อันนี้ แลกได้ร้อยสามสิบเอ็ดใบ เดี๋ยวผมขอดูก่อน ผมมีอยู่หก ก็เป็นสักร้อยยี่สิบสี่แล้วกัน อ่ะ เราจะสุ่มอีกร้อยสามสิบครั้ง มาร้อยสามสิบครั้งจะได้อะไรหรือเปล่า ตอนเนี้ยอันที่ได้มาที่แบบจำเป็นนะ ก็ได้มาเป็นนานามิตัวหนึ่งเนาะตัวใหม่ แล้วก็มีมันใหม่อันนึงมา แล้วก็เป็นเกตโท อ้าว เป็นเกตโทได้มาสองตัว อ่ะถือว่าโอเค แล้วก็นี้เดี๋ยวเรามาอีกทีหนึ่ง เอ่อ เราสุ่มไปร้อยสามสิบก็ไม่พออยู่ดีเนาะ อ่ะ แลกมาเลย เพราะว่าสุ่มครบเนี่ยมันก็ไม่ได้การันตีกันอยู่ละ อ่ะ เอามาก่อน เดี๋ยวเรามาเริ่มจากการการันตีก่อนแล้วกัน การันตีสามตัว สามตัวก่อน สามตัว อ่ะ ตัวละคร เอ่อ ใครวะ ผู้ใหญ่เหรอ โอเค ผู้ใหญ่ยากะ แจ๋ว อันนี้ยังไม่ตัน หนึ่งอยู่ ได้มาเป็นสอง ไปต่อเมม อันนี้เมมเก่า อ่า ได้มายังไม่ตัน ถือว่าโอเคอยู่ ตัวละคร เอ้ย ผู้ใหญ่อีกตัวใช่ไหม ถ้าจำไม่ผิด นะ โอเค อันนี้ถือว่าได้ใช้นะ ถือว่าได้ใช้ ไม่ ไม่แย่ ไม่แย่ ถือว่าได้ใช้ ได้มาเป็นขัดสาม อย่างน้อยก็ประหยัดของแรกทำดาว อ่า ทำขัดไปได้เยอะอยู่ มา อีกร้อยสามสิบใบ ร้อยสามสิบโป๊ะ โอเค อันนี้เพิ่งได้มาเมื่อกี้นี่ แบ็คแฟร่างไหนอีกเลยเนี่ย โอ้ ร่างนี้ตันไปแล้วครับ อ่า เมมอีกอันนึง อันนี้ก็ตัน อันนี้น่าจะตันแล้วมั้ง
私はカモ家嫡男として
เอ้ย นี่ไง คาโมะ
振る舞わねばならない。
ใช่ไหม ใช่ เออ นี่ โอเค แปลว่าตู้เนี่ยผมน่าจะขายแค่มากิตัวเดียวนะ มากิใหม่อ่ะตัวเดียว แล้วก็เมมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเมมขายอะไรบ้าง อ่ะ ถือว่าโอเค โอเค คุ้ม คุ้มอยู่ โอ้ แต่เมมใหม่มาเดียวเองอะ
ごめん。
ยูจิ อันนี้น่าจะขาดห้าได้พอดีนะ เพราะว่าตอนแรกมันขาดสามป่ะ ได้มาสองตัวแล้วอะ สาม สี่ ห้า เออ ห้าพอดี อ่า ถือว่าได้อยู่ ได้อยู่ ถือว่ามาถลุงของเยอะอยู่วันนี้ <laughs> น้ำหนึ่ง ไอ้น้ำหนึ่งใจเดียวนี้เพิ่งมาอันแรกนะของวัน แต่ว่าเราขัดห้าไปแล้วแหละ ไม่เป็นไร อันนี้ขัดห้าไปแล้ว ไปต่อ ไปต่อ โอ้
さてと、や
โกโจปะ อ่า โจเหลือง โอเค สวย สวยสวย นี่เป็นขัดสามเรียบร้อย ก็เดี๋ยวเอาขัดห้าไปด้วย ตอนนี้เหลือโทจิบ้างที่ยังไม่มาหน้าอย่างนี้บ้าง อันนี้น่าจะขัดห้าไปแล้วมั้ง
対呪霊の確
อันนี้เหมือนจะออกมาแล้วนะรอบนึง แต่ตัวอะไรไม่รู้จำไม่ได้
準一級だ。
จำชื่อไม่ได้ โอเค เมกามารุ ขัดห้าปะ เออ น่าจะเกินแล้วแหละ น่าจะขัดหกได้แล้ว เพอเหอแม่งเกินขัดหกอีกอะ <laughs> แต่เกมมันน่าจะเอามาแค่ขัดห้าแหละ ตัวละครที่เกินก็ย่อยๆทิ้งไปแล้วกัน โอเค ไอ้นี่เมมมารัวๆเลยอะ อันนี้น่าจะไม่ตันมั้งสุดท้ายเนี่ย โอเค เป็นขั้นสามพอดี ไปต่อไปต่ออีกประมาณห้าสิบใบ โป๊ะ โอเค เกลือ ไปต่อ โป๊ะ โอเค เหลือนิดเดียว นิดเดียวแล้ว นิดเดียว ผมว่ายังไงก็ไม่น่าจะได้นะ มากี่อะ ขาดตัวเดียวเอง ไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวสักวันก็ได้ไง อะ เมมนี้ได้มาอีกอันนึง เดี๋ยวสักวันก็น่าจะได้แหละ มากี่ เอาจริงมันมีแพ็คเติมนะ ที่สามารถเลือกตัวละครในตู้ปกติได้ตัวหนึ่งอะ แต่ว่าไม่คุ้ม ไม่คุ้ม ไม่คุ้ม มันต้องแลกตัวที่ยังไม่มีแหละ แต่ว่าผมขาดตัวเดียวนั่นแหละ ก็ปล่อยช่างแม่งเถอะ เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึง อ่ะ โอเค ครบเรียบร้อยแล้วก็ เดี๋ยวอันที่เหลือเนี่ย เดี๋ยวผมต้องไปย่อยอีกทีนึง แล้วก็ไปแลกในร้านค้านะว่าเราจะแลกทำ อ่า แลกตัวอะไรบ้าง หลักๆเนี่ยก็น่าจะมีคุยายากะ เกโท โกโจ อ่า เดี๋ยวนะ คุยายากะเหลือง เกโทเขียว โกโจเหลือง โทจิแดง แล้วก็เป็น โนบาระแดงที่เป็นตัวที่มี skill เอส พี ตัวนี้ ที่เอาเป็นขัดห้าน่าจะมีประมาณห้าตัวนะ เดี๋ยวต้องไปทำขัดห้าส่วนตัวละครอื่นก็เอาไว้อีกทีนึงเนี่ยได้ตัวมาใหม่สามตัวถือว่าโอเคอยู่นะไม่ไม่แย่ไม่แย่ แล้วก็เดี๋ยวมาดูก้อนหินขัดอ่ะ ก้อนหินขัดเนี่ยโกโจตอนแรกขัดห้าเนาะเนี่ยได้ประมาณขัดสิบสี่อ่ะ <laughs> อ่ะตัวละครอื่นประมาณนี้ที่มีมีอยู่นะเดี๋ยวค่อยมาแลกนะเดี๋ยวค่อยย่อยเนี่ยย่อยทั้งหมดได้ สามพันหกร้อย นะก็ถ้าจำไม่ผิดอ่ะมันใช้ประมาณสองร้อยห้าสิบมั้งต่อก้อนก็เอาไปหาเอาได้ค่อนข้างเยอะอยู่นะทำได้อีกหลายตัวอยู่นี่ก็ถือว่าค่อนข้างคุ้มอ่ะเปิดโกโจเก้าสิบแล้วก็ตัวอื่นอีกประมาณห้าร้อยใบนะถือว่าค่อนข้างโอเคอยู่คลิปวันนี้นะอ่ะโอเคคลิปวันนี้มีเพียงประมาณนี้นะครับผมก็ใครดูถึงตอนนี้นะฝากกดไลค์กด sub เป็นกำลังใจด้วยนะครับผมสามารถกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปถัดไปได้ส่วนใครว่างสามารถไปดูคลิปเก่าๆได้เดี๋ยวแปะคลิปข้างซ้ายเพจด้านขวาแล้วกันนะครับผมก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมจนถึงตอนนี้ไว้เจอใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับผม